ก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ แบบใหม่แบบนี้นะ แต่ไม่ใช่เหรียญปกตินะครับ ไม่ใช่เหรียญปกติ แล้วก็ไม่ใช่เหรียญพระเศียรตรง พระเศียรขวาง พระเศียรเอียงนะครับ เป็นเหรียญพระเศียรกลับเนี่ยแหละนะครับ แต่ต้องดูจุดนี้จุดเดียวนะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะ รับซื้อตามออเดอร์นะครับ เหรียญ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ยครับ ต้องไม่มีเลขสองตรงนี้นะครับ หรือว่า ตรงนี้ปั๊มไม่ติดนะครับ ปั๊มไม่ติดนะนะครับ อย่างนี้นะ ผมถึงรับซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับสำหรับเหรียญนี้นะ อันนี้คือเหรียญที่มันปั๊มไม่ติดจริงๆนะครับ จะขึ้นมาแค่ห้าห้าเห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้ถ้ามีผมรับซื้อนะนะครับ เริ่มต้นสตาร์ทที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับ รับซื้อตามออเดอร์นะครับ รับซื้อตามออเดอร์นะนะครับ เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับ แบบนี้นะ นะครับ ถ้าใครมีก็ ส่งรูปมาได้นะครับ ส่งรูปมาสอบถามราคาได้นะครับ หรือว่ามาประเมินสภาพราคาได้นะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อก็อยู่ใต้หน้าจอคลิป